สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหนองคายทุกท่าน การเกิดอัคคีภัยเป็นสิ่งที่ไม่อาจทราบได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วจะมีความอันตรายต่อทั้งชีวิตและทรัพย์สินของท่านเป็นอย่างมาก ทางโรงพยาบาลหนองคายได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการป้องกันและระงับอัคคีภัยเป็นอย่างมาก รวมถึงการอพยพในกรณีฉุกเฉิน จึงได้จัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรทุกท่าน ได้มีความรู้ความเข้าใจในการระงับอัคคีภัยเบื้องต้น เพื่อป้องกันเหตุรุนแรง ซึ่งอาจจะอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน โดยวันนี้เนื้อหาก็จะมีทั้งในเรื่องขององค์ประกอบการเกิดเพลิง ประเภทของเพลิง ชนิดของถังดับเพลิง ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิง วิธีการตรวจเช็คถังดับเพลิงเบื้องต้น และก็ทบทวนแผนควบคุมและระงับอัคคีภัยของโรงพยาบาลหนองคายครับ
การเกิดเพลิงมี 3 องค์ประกอบครับ คือ 1. เชื้อเพลิง 2. ความร้อน 3. ออกซิเจน เพลิงมี 5 ประเภทนะครับ คือ 1. ประเภท A คือเพลิงที่เกิดจากวัตถุทั่วไปเช่นไม้กระดาษ 2. ประเภท B คือเพลิงที่เกิดจากของเหลวติดไฟเช่นน้ำมันจาระบี 3. ประเภท C คือเพลิงที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้า 4. ประเภท D คือเพลิงที่เกิดจากโลหะที่ติดไฟได้เช่นแมกนีเซียมโพแทสเซียม 5. ประเภท K คือเพลิงที่เกิดจากไขมันพืชหรือไขมันสัตว์ครับเช่นน้ำมันพืช ถังดับเพลิงมีหลายประเภทด้วยกันครับ สำหรับโรงพยาบาลหนองคายนะครับเราได้ทำการติดตั้งทั้งหมด 3 ประเภทนะครับผมประเภทแรกก็คือ ประเภทผงเคมีแห้งนะครับลักษณะของถังก็จะเป็นลักษณะถังสีแดงนะครับปลายสายก็จะเป็น ทรงเรียวแบบนี้นะครับ ใช้ดับเพลิงประเภท ABC ครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบสารเหลวระเหย หรือเราเรียกว่า BF 2000 นะครับ ลักษณะของถังก็จะเป็นลักษณะ ถังสีเขียวนะครับตรงปลายก็จะเป็นกระบอกเล็กแบบนี้นะครับผมใช้ ดับเพลิงประเภท ABC ครับ ข้อดีของ BF 2000 ก็คือ เวลาเราฉีดแล้วนะครับจะไม่มีสารตกค้างครับจึงเป็นที่นิยมสำหรับฉีดอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าอุปกรณ์ที่มีราคาสูงครับ ประเภทที่ 3 นะครับ ก็คือ CO2 ครับ CO2 จะมีลักษณะถังเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ตรงปลายก็จะเป็นทรงกระบอกแบบนี้นะครับ ใช้ระงับเพลิงประเภท BC ครับ วิธีตรวจเช็คถังดับเพลิงเบื้องต้นนะครับในกรณีของถังดับเพลิงเคมีแห้งนะครับ ภายนอกเราจะตรวจสอบว่าถังดับเพลิงมีการบุบหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่บุบถือว่าปกติครับผม สำหรับสายนะครับเราต้องตรวจเช็คว่ามีการแตกหรือเปล่าถ้าไม่แตกนะครับผมถือว่าปกติครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราต้องทำการเช็คเกจของถังนะครับ ถ้าเข็มนะครับชี้อยู่ในตำแหน่งสีเขียวถือว่าปกติครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการตรวจสอบผงเคมีภายในนะครับ เราจะตรวจสอบโดยทำการที่เราจะต้องยกถังขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ฟังเสียงดูนะครับผม ในกรณีที่เราได้ยินเสียงเป็นเม็ดทรายตกลงมานะครับแสดงว่าถังยังใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่าถ้าเราได้ยินเสียงเป็นก้อนแป้งตกลงมานะครับ ถือว่าเสื่อมสภาพแล้วนะครับผมให้แจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อทำการเปลี่ยนถังใหม่ครับ สำหรับการตรวจสอบถังดับเพลิงประเภทสารเหลวระเหยหรือว่า BF 2000 นะครับผมภายนอกเราจะต้องตรวจสอบดูว่าถังมีการบุบสลายตรงไหนหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่บุบถือว่าโอเคครับ ในส่วนของสายนะครับสายดับเพลิง เราต้องมาตรวจสอบดูว่ามีการแตกหรือเปล่านะครับถ้าสายไม่แตกถือว่าโอเคครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องมาเช็คว่า ตรงเกจตรงนี้นะครับยังอยู่ในตำแหน่งสีเขียวหรือเปล่านะครับผมถ้าอยู่ในตำแหน่งสีเขียวถือว่าโอเคครับ สำหรับการตรวจสอบถังดับเพลิงประเภทก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผม ทางโรงพยาบาลหนองคายนะครับมีการติดตั้งถังดับเพลิงประเภทคาร์บอนไดออกไซด์อยู่2ขนาดนะครับก็คือขนาด 10 ปอนด์ทางซ้ายมือนะครับผมแล้วก็ขนาด 5 ปอนด์ทางขวามือนะครับผมการตรวจสอบภายนอกก็คือจะเหมือนกันนะครับโดยที่เราจะต้องดูถังด้านนอกครับว่ามีการบุบสลายหรือเปล่านะครับผม ถ้าไม่มีการบุบสลายถือว่าโอเคครับในส่วนของสายดับเพลิงนะครับผมจะต้องดูว่ามีการแตกหรือว่ากระบอกมีการแตกหรือเปล่านะครับผมถ้าไม่แตกถือว่าโอเคครับในส่วนต่อไปครับจะเป็นการชั่งน้ำหนักนะครับ สำหรับถังดับเพลิงประเภท ขนาด 10 ปอนด์นะครับ จะต้องน้ำหนัก รวมถังแล้วไม่ต่ำกว่า 14 กิโลกรัมครับสำหรับถังดับเพลิงประเภท ขนาด 5 ปอนด์นะครับ ชั่งน้ำหนักแล้วจะต้องไม่ต่ำกว่า 7.8 กิโลกรัมครับ ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงนะครับมีอยู่4ขั้นตอนง่ายๆนะครับผมคือดึงปลดกดสายนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวิธีปฏิบัติกันนะครับ ดึง ปลด กด สำหรับแผนควบคุมและระงับอัคคีภัยโรงพยาบาลหนองคายนะครับ จุดรวมพลนะครับเรามีทั้งหมดด้วยกัน3จุดนะครับจุดที่1ก็คือหน้าตึก10ชั้นนะครับผมจุดที่2ก็คือหน้าตึก OPD ครับจุดที่3ก็คือ ด้านหลังอาคารสวัสดิการนะครับ ในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ตึก10ชั้นนะครับเราจะไปใช้ตึก OPD นะครับเป็นจุดรวมพลนะครับผม ในกรณีที่เกิดเหตุที่ตึกอื่นนอกจากตึก10ชั้นนะครับผมเราจะใช้ตึก10ชั้น เป็นจุดรวมพลครับ สำหรับแนวปฏิบัติในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและทรัพย์สินในกรณีเกิดอัคคีภัยนะครับ ผู้ป่วย เราจะให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามลำดับดังนี้นะครับ ลำดับที่1คือผู้ป่วยสีเขียว คือผู้ป่วยที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ลำดับที่2คือผู้ป่วยสีเหลือง ผู้ป่วยที่สามารถช่วยตัวเองได้เล็กน้อยลำดับที่3คือผู้ป่วยสีแดงผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลยสำหรับทรัพย์สินนะครับเราจะเคลื่อนย้ายตามลำดับดังนี้ครับ ลำดับสีเขียวเหลืองแดง เราจะพิจารณาโดยมูลค่าของทรัพย์สินและความสะดวกครับ ในกรณีที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ในระยะเริ่มต้น เจ้าหน้าที่ที่พบเห็นเหตุการณ์จะต้องแจ้งหัวหน้างาน และนำถังดับเพลิงมาระงับเพลิงในเบื้องต้น และหัวหน้างานต้องโทรแจ้งไปที่เบอร์ 191 นะครับ เพื่อให้โอเปอเรเตอร์ทำการติดต่อช่างเทคนิค ให้มาสมทบและมาประเมินสถานการณ์ ในกรณีที่ช่างเทคนิคประเมินแล้วว่าไม่สามารถระงับเหตุเพลิงได้นะครับ หัวหน้างานจะต้องทำการโทรไปที่เบอร์ 191 เพื่อแจ้งโอเปอเรเตอร์ให้ประกาศใช้แผนอัคคี จากนั้นหน่วยงานต้องทำการอพยพตามแผนของหน่วยงานต่อไปครับ หลังจากเพลิงสงบลงแล้วนะครับ ผู้อำนวยการแผนจะแจ้งโอเปอเรเตอร์ให้ยุติการใช้แผนอัคคี และประเมินความเสียหายเพื่อทำการซ่อมแซมต่อไปครับ
หลังจากดูคลิปวันนี้แล้ว ทางคณะทำงานอัคคีภัยโรงพยาบาลหนองคายหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเจ้าหน้าที่บุคลากรทุกท่านของโรงพยาบาลหนองคายจะเข้าใจมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการระงับอัคคีภัยเบื้องต้นนะครับ เพื่อเป็นการ ปกป้องอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ทุกท่าน หลังจากนี้ก็มีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทบทวนนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับการระงับอัคคีภัยเบื้องต้นนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ